สวัสดีค่ะ เจอกับอารีเนาะค่ะ คือเก่านะคะ ช่องอ้ายรี คนภูพานเนาะค่ะเนาะ วันนี้อารีมาเก็บผักขมเนาะค่ะเนาะ เอ้ยพี่น้อง อันนี้มันเป็นผักขมบ่คะนี่ ก็คือผักขมเนาะค่ะเนาะ คือบ่ พี่น้องว่าคือบ่คะ แม่นผักขมบ่ ผักขมยังคือมี กลิ่นก็คือคล้ายๆแบบนี้อารีโบนั่นนะคะเนาะ แบบนี้ บ่คุ้นนะคะ แบบนี้ เนี่ย บ่คุ้นค่ะนี่ นี่ค่ะบ่คุ้น จักแม่นบ่ค่ะ ต้องรอมันใหญ่แล้วค่ะเนาะ ถึงจะรู้อีกที ใบแบบนี้ส่วนมากสิเห็นแต่ใบเกลี้ยงๆนะคะเนาะ รีพามาเบิ่งนี่ค่ะ ผักเสียน เกิดแล้วค่ะ ผักเสียน ผักเสียนนาลีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรีให้เบิ่งผักเสียนเนาะค่ะ อันนี้ค่ะ ผักเสียนนาลี นี่ค่ะ เป็นแล้วค่ะนี่ เกิดโผล่ขึ้นมาละ ยังพันมาถอนหญ้าอยู่ค่ะ นะคะ ผักเสียน คั้นส้มนี่แซ่บๆเด้อค่ะนี่ ผักเสียนนี่ค่ะนี่ เนี่ยผักเสียนค่ะนี่ นี่ค่ะ อันนี้ของใจนี่ค่ะ มันเป็นผักขมบ่คะนี่ เนี่ย มันใบยังซี่ค่ะ มันจักใบบ่เคย ส่วนมากสิเห็นผักขมขาวเนาะค่ะเนาะ ผักขมแหล่ ผักขมเกี้ยง ผักขมหนาม นี่มันแม่นผักขมบ่คะนี่ ไอรีซื้อมาปลูก ไอรีก็ลืมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คือบ่ คือผักขมบ่ ไอรีบ่มั่นใจค่ะ ก็เลยบ่เก็บใส่เนาะค่ะเนาะ นะคะ ผักเสียนเนาะค่ะ นี่ผักเสียน เบี้ยผักเสียนเนาะค่ะเนาะ ถอนก่อนค่ะ ถอนออกโลด บ่มั่นใจอะ บักได้หนึ่งค่ะ เดี๋ยวสิคั้นส้มค่ะบัดนะ พี่หามาเก็บผักขมอยู่พี่ค่ะบัดนี้ ผักขม ผักขม ผักขมบังค่ะ นี่ผักขมขาวค่ะนี่ ผักขมนี่ มันสรรพคุณมันมีหลายเนาะค่ะเนาะ ธาตุเหล็ก ป้องกันเนาะค่ะเนาะ บ่ให้มะเร็งสร้างตัว บ่ให้ป้องกันมะเร็งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สารพัดสรรพคุณผักขมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้เก็บได้แล้ว ไปต้มกันนิดหน่อยหนึ่งค่ะเนี่ย อันนี้สูงค่ะนี่ มีอยู่อันหนึ่งค่ะญี่ปุ่นที่ลีเคยถ่ายเบิ่งอ่ะ อันนี้ปลูกเอาด้วยค่ะนี่ มาค่ะ มาเก็บบัดนี้ เก็บผักขมกันเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ จุ่มคุ้มอยู่ผักขมเพิ่นค่ะ บักหลายหนึ่งค่ะ ลีจะออนค่ะพี่น้อง จะออนผักขม นี่นะคะ ผักขม บักหลายหนึ่งค่ะ มึงนะ พอดีเก็บแล้วค่ะนี่ ถ้าเฮาสิเก็บแบบว่าไป ไอ้รีถอนเลยค่ะ เดี๋ยวมันปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ จริงๆ ถ้าเฮาไว้ต้นใหญ่ๆ นี่ก็ได้นะคะนี่ ต้นใหญ่ๆ แล้วค่อยเด็ดเนาะค่ะเนาะ มันก็สิออกเรื่อยๆ แต่ลีบ่รอค่ะ กินก่อนเลยค่ะ ผักขมมันหายากเนาะค่ะเนาะ หาซื้อยากพร้อม บ่แม่นว่าจะซื้อง่ายๆ เด้อค่ะ หาซื้อง่ายๆ อยู่บ้านเฮาบ่ค่อยมีเด้อค่ะ บ่มีคนมาขายค่ะ ทางเพีย แต่ถ้าเป็นแถวบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ถ้าแถวอีสานน่าสิมีเด้อค่ะพี่น้อง มันมือค่ะ นี่ค่ะ ดีสิเอาไปผัดค่ะ ผัดใส่น้ำมันหอย ฮากยาวเลยค่ะ ผักขมขาวนี่ค่ะ นี่ฮากยาว นะคะ ฮากยาวโพด จุ่มนี่ โอ้ จุ่มนี่ แต่ก่อนนี่แกงก็ได้เลยค่ะ แกงจั่งใดบ่คะ แกงใส่ แกงกินซื่อๆ อะ ใส่ตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ใบมะกรูด น้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ ผักขมอะ แต่ตอนยังน้อยดีแกงกินค่ะ แกงผักขม บ่ได้บอกน้องมิวเด้อค่ะนี่ น้องมิวพลาดโอกาสบ่ได้มาเก็บผักขมนำเนาะค่ะเนาะ จะไปผัดให้เพิ่นกินค่ะ ผักขม ผักขม คนเข้ามาบ้านเพิ่นจะออนผักขมค่ะ โอ้ ผักขมงามแท้เพิ่นบอกซี้เนาะค่ะเนาะ ออกงามแท้เพิ่นบอก โอ้ อันนี้บ่ได้ อ้ายรีบอกว่า อันนี้บ่ได้ออกเองเด้อค่ะ ผักขมนี่บ่ บ่ได้เกิดเองเด้ ปลูก <laughs> หว่านเมล็ดมันเนาะค่ะเนาะ นะคะ งามเด้อค่ะนี่ นะคะ หลายหนึ่ง เอ้ย นะคะ สิไปให้น้องมิว ผัดน้องมิวกินค่ะ หนอนยังบ่ทันลงเลยค่ะ หนอนเนี่ย อ้ายรีหดน้ำสะเดา มันก็เลยไม่มีหนอนเนาะค่ะเนาะ ปกติมันจะมีแมลงมานั่นแล้วค่ะ มากินใบมันละ อันนี้บ่มากิน ผักขม ผักขม งามค่ะ งามนะคะ เขียวอุ้มทุ่มอยู่เนี่ย ได้หมากหลายแล้วค่ะมึงเนี่ย นะคะ เก็บอยู่หม่องนี้ เอาจักหน่อยก็พอแล้วค่ะ ผักขมเกี้ยงนี่ก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ ผักขมเกี้ยงอะ ผักขมเกี้ยง ผักขมบ้าน ผักขมหนามนะคะ มีประโยชน์คือกัน ทุกผักขมเนาะค่ะเนาะ สายพันธุ์ผักขม มีประโยชน์ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ผักขมเกี้ยงค่ะนี่ เนี่ย ใบสี อันนี้ค่ะ นี่ผักขมเกี้ยง นี่เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ นี่ผักขมขาว อ้ายรีเอิ้นนะคะ นี่เป็นเนี่ย ใบมันสีออกแบบเขียวอ่อนๆ นะคะเนาะ รีมักเอิ้นผักขมขาว เอิ้นบ่คือกัน โอ้ มันค่ะ เก็บแบบเนี้ย มันมือ มันมือ อ่อน ธาตุเหล็กอย่างดีเลยค่ะ เต็มมือเลย ค่ะ นี่ก็ได้นั่นละค่ะ ได้ถ้วยน้อยหนึ่งละ จานหนึ่ง นี่มันเหลืองค่ะ นี่ไม่ได้เผานะคะ อันนี้ก็มี แต่มันเหลือง บ่คือตัวพุ้น ตัวพุ้นมันดินใหม่เนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่ค่อยนั่นเท่าใดค่ะ กินหมดแล้วค่ะนี่ ผักขมเรา เหมือนทางนี้เหมือนจะเป็นแมลงลงจักหน่อยนะคะ ใบแมลงลงจักหน่อย นี่ค่ะ สิเต็มนี่ค่ะ พอแล้วค่ะ ไปพันให้น้องมิวซื่อค่ะ รีปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ อันนั้นหมากบวบค่ะพี่น้องนะ เป็นขุมนะ หมากบวบ หมากบวบหวาน ที่ลีถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่ปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้อะค่ะ ค่ะ ลีกะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ คลิปสั้นๆ ค่ะพี่น้อง เก็บผักขมค่ะ ไปผัดให้น้องมิวเนาะค่ะเนาะ ผัดใส่น้ำมันหอยแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ลีสิผัดบ่ใส่พริกค่ะ ผัดใส่กระเทียม น้ำมันหอย ผงชูรส แล้วก็รสดีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเฮาผัดอีกรอบหนึ่งก็ได้เนาะค่ะเนาะ ว่าลีผัดแบบบ่เผ็ดค่ะ ลีผัดให้น้องมิว ค่ะ ลีก็จบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ